สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำวุ้นอัญชันนะคะ อัญชันปลูกเองที่บ้าน จะมีสองสีนะคะ สีม่วงเข้มแล้วก็สีฟ้าอ่อนๆนะคะ จะไม่ต้องการให้ออกสีเข้มมาก ให้ออกพอสีม่วงอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะ top ด้วยมันหวานส้มญี่ปุ่น แล้วก็กีวีนะคะ แล้วก็กุหลาบค่ะ กุหลาบปลูกเอง กุหลาบทานได้นะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเราเอง ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราจะใส่วุ้นลงไปในน้ำก่อนนะคะ ใส่วุ้นครึ่งช้อนโต๊ะ ละลายวุ้นในน้ำเปล่าก่อนนะคะ ให้เขาละลาย ที่เป็นเม็ดๆให้เขาละลายให้หมดก่อน แล้วค่อยเอาไปต้มนะคะ ใส่น้ำตาลอีควาหกกรัมนะคะ จะทิ้งเขาไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ ค่อยเอาไปต้มค่ะ ครบสิบนาทีแล้วเราก็ต้มเลยนะคะ น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะคะ จะใส่อัญชันลงไปเลยนะคะ สีอัญชันเขาจะเริ่มออกแล้วนะคะ จะออกสีม่วงอ่อนๆ เดี๋ยวจะตักอัญชันออกนะคะ เดี๋ยวเทใส่ถาดเลยค่ะ รอให้เขาอุ่นๆก่อนค่ะ ค่อยใส่กีวี มันญี่ปุ่นสีส้ม แล้วก็ดอกกุหลาบค่ะ ค่ะ พอน้ำเขาอุ่นๆก็ใส่มันส้มลงไปเลยนะคะ มันส้มญี่ปุ่น กีวีค่ะ แล้วก็กุหลาบนะคะ จะใส่กุหลาบลงไป กุหลาบปลูกเองนะคะ ไม่ฉีดยา ทานแล้วมีประโยชน์ค่ะ เพื่อสุขภาพของเราเอง อันไหนมีประโยชน์ทานได้หมดค่ะ เราทานเราก็ได้ตัวเราเองนะคะ ไม่ใช่ได้ใคร ได้ตัวเราเองค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะนำไปเข้าช่องฟิตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ วุ้นอัญชันเสร็จแล้วนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เขาเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองตัดทานดูสักชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะตัดทานนะคะ เดี๋ยวจะตัดชิมนะคะ อร่อยมาก หอมกลิ่น หอมกลิ่นอัญชันอ่อนๆ แล้วก็ จะได้เปรี้ยวนิดๆจากกีวีค่ะ แล้วก็ แล้วก็จะมาได้ความหวานจากมันสีส้มนะคะ เข้ากันมากค่ะ ทานตอนเย็นๆ ฉ่ำๆ อร่อยมาก หวานกำลังดี อร่อยสดชื่นมากค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ